สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตาชาญ ตาชาญแกน่าสงสารนะ แกคิดถึงหลาน เลี้ยงหลานมา แล้วอยู่ๆหลานไปเรียนที่นู่น ก็เข้าใจตานะ ตาแกเป็นคนที่อายุเยอะแล้ว ความคิดของแกคือคิดถึงหลาน แกอยากอยู่กับหลานนะ แต่แกว่าถ้ามีรถจะไปเที่ยวหาหลาน ตาไปแน่ ผมก็เป็นกำลังใจให้ตานะ ส่วนหนูผีก็เหลือเกิน ด่าว่าตาไม่เว้นแต่ละวันน่ะ ด่าป้าออน โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรไม่เข้าใจ เล่นไม่เลิก ว่าไม่เลิก ด่าไม่เลิก เขาไปทำอะไรให้มันก็ไม่รู้นะครับ ว่าเขาไม่เลิก หมดคำบรรยายจริงๆ ผู้ชายคนนี้น่ะ ด่าผมทุกวัน วันไหนมันไม่ได้แซะผมน่ะ คงนอนไม่หลับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน วันไหนที่ไม่ได้เหน็บแนม คงนอนไม่หลับ ฝากถึงหนูผีด้วยนะว่า เบาได้เบา ผมไม่อยากจะไปคุยอะไรกับคุณมาก แต่คุณน่ะ ไม่หยุดไม่หย่อน ด่าป้าออน ด่าลุง ด่าป้า ด่าไปเรื่อย ไม่มีจุดหมาย เห็นอย่างว่าป้าออนน่ะ ออกมาด่า ตอกกลับ หน้าหงาย จะพูดจะจาอะไรน่ะ ก็ให้นึกถึง คุณแม่ของคุณด้วย ป้าออนน่ะ แกเป็นเพศเดียวกับแม่ของคุณ เบาได้เบานิดนึงนะ ไม่ใช่เล่นไปเรื่อย ด่าไปเรื่องของการสำนึกไม่มี สงสารนะ เหลืออดเหลือทนละมั่งชีวิตอ่ะ เกิดมาก็ต้องมาเจอกรรมอะไรนักหนาไม่รู้ คือผมสงสารตาจริงๆ ไม่ใช่ไม่สงสารนะ เราน่ะเห็นสภาพแกเป็นอย่างนั้น คนเป็นพ่อเนาะ ไม่ใช่เล่นไม่เลิก ด่าไม่เลิก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ตาก็มาทำคลิปในความรู้สึกของตา เมื่อกี้น่ะ ตาไปขึ้นไลฟ์สดที่เถียงนา ก็เห็น FC คอมเมนต์เข้ามาว่า น้องโอมไม่ได้มา พรุ่งนี้ก็ไปเรียนแล้ว ไปสมัครเรียนวันนี้ พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวไปโรงเรียน ไม่รู้ว่าเขาเตรียมชุดเสื้อผ้าไปหรือเปล่า ตาก็ตกใจ ถ้าไม่งั้นน่ะ ก็คงเป็นเสาร์อาทิตย์ เก็บเสื้อผ้าของใช้ไป หัวใจมันคือ คิดอะไรไม่ออกเลยนะ ลูกเขยลูกสาวไปน่ะก็ตกใจ ทีนี้ก็หลานชายก็ไปด้วย ทำให้จิตใจเราน่ะ ว้าเหว แต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องอดทนต้องสู้สู้ต่อไปสู้อยู่กับ FC นี่แหละเนาะ บางครั้งน่ะตาก็อยู่กับ FC คุยกับ FC ทั้งวันทั้งคืนกับ FC ขอให้ FC น่ะเป็นกำลังใจให้ตา ตาก็สู้ไปนี่แหละตาว่าอนาคตไม่แน่นอนทั้งที่น้องเขา ก็ไม่อยากจะไปแต่เขาก็ขัดพ่อแม่ไม่ได้ พ่อแม่พาไปไหนก็ไป อีกหน่อยเขาก็ต้องย้ายไป ลูกก็ต้องย้ายไปอยู่กับพ่อกับแม่ ย้ายตามผู้ปกครองไปตาก็เหมือนกัน แต่ก่อนตาก็ย้ายลูกสาวไปโรงเรียนที่อำเภออื่น ที่ตาไปทำนาตาก็ย้ายไปเรียน จบหมดทุกคน แล้วก็ย้ายกลับไปกลับมา พอตากับยาย ขึ้นมาอยู่กกอกน่ะตาก็ย้ายลูกขึ้นมา มันก็คงเป็นกงกรรมกงเกวียน เราน่ะก็ หอบหน้าหอบหลัง ลูกก็มาหอบหน้าหอบหลังคงเหมือนเรา ก็ยังดีทุกวันนี้น่ะเขาพออยู่พอกินมีรถมีเรือ แต่สมัยตาน่ะ จะไปไหน แต่ละที่น่ะแต่ละครั้งก็ต้องเหมารถไปไม่งั้นก็ขับรถอีแต๊กไป ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับหลังจากที่ฟังคลิป มันบอกว่าวันที่ 11 ถึง 14 มันเป็นช่วงเวลาแต่มันพูดไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ ถ้าตามความเข้าใจวันที่ 11 ถึง 14 มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่จะทำพิธีกรรม อะไรต่างๆไสยศาสตร์แต่มันพูดผิดอยู่อย่างหนึ่งมันบอกว่าฝั่งพ่อพระเอก แม่นางเอก ต้องใช้เวลาช่วงนี้ทำพิธีกรรม ต้องเตรียมแผน กุลีกุจิ ทำให้เสร็จในวันนั้น วันที่ 11 ถึง 14 มันผิดตรงนี้ครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงว่าวันที่ 11 ถึง 14 มันเป็นช่วงเวลาเหมาะสมกับการทำพิธีจริงๆน่ะ เราต้องมาดูว่าใครเป็นคนที่เตรียมการหลุดออกมาเอง พูดแบบเป็นกลางถ้าสมมุติเป็นลุง ที่เตรียมการลุงจะไปวัด GPS ทำไม ต่อให้ลุงไปวัด GPS ลุงจะทิ้งลูกไว้ที่บ้านทำไมถ้าลุงจะเตรียมแผนการ บ้านลุงต้องเคลียร์ไม่มีใครอยู่ ตามที่พวกมันใส่ร้ายว่าลุงอุ้มหลานไปนู่นไปนี่ มองแบบเป็นกลางเลย การที่ลุงไปวัด GPS แล้วให้ลูกๆอยู่บ้าน วันเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาน่ะ มันไม่มีอะไรแปลกมันเป็นปกติถ้าดูฝั่งตรงข้ามล่ะกิจวัตรประจำวันของเขาคืออะไร เวลาสางเน่ากับสามีจะไปข้างนอกกรีดยางหรือทำอะไร จะทิ้งลูก ถ้าลุงว่างป้าว่างก็จะเอา ลูกน่ะไปฝากไว้แต่ถ้าลุงกับป้าไม่ว่างสางเน่าหรือสามีคนใดคนหนึ่ง ต้องอยู่บ้าน ดูแลลูกหรือไม่ว่างก็เอาไปฝากกับยายหรือน้องสาวตัวเอง กิจวัตรของกระหัง ของมันน่ะกับน้องสาว มันคนละอย่างกัน บวกกับวันนั้นน่ะมันเป็นวันหยุด แต่ ของคนเหล่านี้น่ะ มันก็เกิดผิดปกติ การเปลี่ยนแปลงอันแรกคือพากันออกจากบ้านหมด ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านเลยความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นแผนตื้นมากมีการยุแยงให้ยูทูบเบอร์กับลุงพลแตกคอกัน ยุแยงให้พระกับลุงพลน่ะแตกคอกันคนที่สร้างความเดือดร้อนหรือปัญหาให้กับลุงกับป้ามันไม่ใช่พระยูทูบเบอร์ แต่มันคือบ้านสามหลังนี่แหละ สางเน่า กระเปดกระหังหน้าขาว ถ้าคุณไม่ฟังตำรวจหรือคุณไม่มีจิตใจที่จะโยนความผิดหรือหาแพะรับบาปเนี่ย ลุงกับป้าก็ไม่เจอปัญหาการที่บอกว่าเป็นพระเพราะเสนอให้สร้าง พญานาคทำให้ลุงพลน่ะต้องเจอกับปัญหาเจอคดีอื่น ก็ ไม่เกี่ยวทำไมถึงบอกว่าไม่เกี่ยว ตอนที่ยังไม่สร้างพญานาคพวกมึงก็สร้างปัญหาให้เขาแล้ว ขนาดแม่โสระพี พวกมึงน่ะก็เริ่มโจมตีแล้วว่าสร้างความงมงาย มึงหาอ้างว่า เขาน่ะตั้งเจ้าแม่ขึ้นมาเพื่อขายดอกไม้ธูปเทียนตอนนั้นน่ะ ยังไม่สร้างพญานาคเลย ตอนนั้นก็มีปัญหาแล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าพอสร้างพญานาคแล้วสร้างปัญหาให้กับเขา ไม่เกี่ยว ตั้งแต่พวกมึงน่ะออกมาบอกว่าสงสัยเขาพวกมึงก็ได้ก่อปัญหาให้กับเขาแล้วหลังจากนั้นน่ะมึงก็สร้างปัญหาให้กับเขาเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ก่อปัญหามาเรื่อยๆตั้งโดมเจ้าแม่โสระพีก็ก่อปัญหาให้เขา เขาจะไปทำบุญ7วัด9วัดก็ก่อปัญหาให้เขา เขาเปิดรับบริจาคสร้างศาลาวัดภูหลวงก็ก่อปัญหาให้กับเขา ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะเปิดรับบริจาค หลายๆคนออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาวิจารณ์ว่าการเปิดรับบริจาคมันเป็นปัญหา ไม่ว่าเจตนารมณ์ของเราน่ะมันดีเพื่องานบุญแต่ปัญหาเรื่องเงินจะก่อให้เกิดปัญหาสุดท้าย ตรวจสอบทุกอย่างโปร่งใส